วันนี้ผมมี Mitsubishi Triton 2.4 GT ปี 2019 เกียร์ธรรมดานะครับ ออปชั่นมาเต็ม ๆ เลยคันนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ไฟ daytime กล้องหน้า กล้องข้าง บันไดแม็กเดิมจากโรงงาน กล้องหลังนะครับ คันนี้เป็นกล้อง 360 องศานะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi คันนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับภายในห้องเครื่องจะสวยขนาดไหนนะครับ ว้าวว้าวเลยนะครับ ฝาโปร่งเดิมจากโรงงานนี่นะครับมอกจากโรงงานนะครับน็อตไม่ได้ขยับเลยนะครับ ผมบอกเลยว่ารถสวยมากเลยนะครับคันนี้ คันนี้เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับ คันนี้ประหยัดน้ำมันนะครับรองรับ B7 ด้วยดีเซลนะครับผม ผมให้ดู body คันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าสวยขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ภายในจะเป็นสีดำ cab เปิดได้นะครับผมนะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction มีถุงลมนิรภัยซ้ายและขวาฝั่งคนขับและคนนั่ง คันนี้เป็น 6 speed เป็น push start นะครับออปชั่นมาเต็มคันนี้ผมบอกเลย เดี๋ยวผมให้ดูกล้องนะครับ กล้องตัว 360 องศา นี่ครับ นะครับ กล้องรอบคันเลยนะครับ คันนี้นะครับ รถวิ่งเพียงแค่ 120,000 กว่าโลเองนะครับผมรถสวยๆเลยนะ ข้างในไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับผมสำหรับเจ้าไททัน 2.4 พัทตัว GT คันนี้นะครับ ปี 2019 นะครับ ผมขอเสนอราคา 348,000 บาทนะครับ คันนี้มีเครดิตจัดได้เต็มนะครับ ลูกค้า แล้วคันนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทเอง คันนี้ผมบอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังนะครับ กับรถคันนี้นะครับ โครงสร้างสวยรับประกันโครงสร้างนะครับตรวจเจอมาว่าชนหนักไฟไหม้จมน้ำกอเล็กไม้มาคันนี้เราซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะครับ โอเค ถ้าสนใจนะครับทักบ้านเขียวมาได้เลยนะครับสำหรับเก่งนะครับ ผมหาเก่งได้เลยนะครับ